สวัสดีค่ะป้าเกตนะคะ วันนี้อากาศบ้านป้าเกต-5เลยค่ะ ป้าเกตก่อไฟเตาผิงบนบ้านแล้วค่ะ ช่วยสักหน่อย หนาวค่ะ อยู่ข้างในบ้านก็ยังใส่เสื้อกันหนาวหนาเลยค่ะ เพราะว่า มิเตอร์เขาไม่ทำงานนะคะ มันเย็นจัด เขาก็เลยทำงานไม่ไหว ก็ปั่นทั้งวันทั้งคืนนะคะ อุณหภูมิลบ วันก่อน-9นู่นนะคะ วันนี้-5ก็เลยป้าเกตก็เลยลองก่อไฟเตาผิงตรงห้องรับแขกนี่แหละค่ะ เตาก็เตาเก่าแล้วล่ะ ก็คงใช้ได้อยู่ ก็ช่วยความอุ่นนะคะ คลิปสั้นๆไว้ให้ดูนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ ปลอดภัยจากโรคโควิดกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ